สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ เดี๋ยววันนี้โอจะพามาชมรถมาจิตี้ปี 2024 ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเดี๋ยวโอจะพาไปดูตัวพรีเมียมนะครับของตัวมาจิตี้นะครับ ไปดูรอบคันกันเลยดีกว่าครับ เป็นไงบ้างครับได้ชมไปรอบคันแล้วนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการรถรุ่นมาจิตี้ที่รอคอยและหามานานนะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ อยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับ ยังไงโอขอฝากช่องนะครับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ แล้วก็ตากล้องนะครับโตโยต้าออนแอร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดหัวใจให้เราสองคนเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ